มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยไปหาพ่อแล้ว
ภรรยาพาลูกๆมาหาสามีค่ะ
ติดพ่อครับลูกติดพ่อแล้วหนึ่ง
เปิดถ่าย อุ้ยอุ้ย อุ้ย
โอ้ลูกติดพ่อแล้วหนึ่งโอ้ลูกติดพ่อแล้วหนึ่ง
อุ้ย อุ้ย อุ้ยงามตาวิ่งตามพ่อนะคะตอนนี้ ติดพ่อค่ะอุ้ยดูคุณพ่อก็เนาะ
โยกลัว
กลัวลูกอ่าถูก
เจ็บ
เจ็บนะถูกขาตัวเองเจ็บอะไรเงี้ยนะ ก็คงจะอุ้มเลยนะเนาะ ดูค่ะสะกิดจุ๊บแก้มลูกแล้วจุ๊บจุ๊บนี่ เขาจุ๊บจุ๊บลูกสาวเขาแล้วคุณพ่อของเรานะคะ ดูค่ะตีหูพึบพึบจะพากันไปใส่เนี่ย ฮะ พี่งามมาแล้ว
ไป ไปเล่นครับไปเล่น มาเถอะมา ไปเล่นใส่เหนื่อยแล้วครับ
อืม
ใส่เหนื่อยแล้วมุดโคลนเมื่อกี้ วาดวาดวาดเดี๋ยว
พี่งามโอ้โหดูพี่งามสิ เถอะมาเลยพี่งามมาหาน้องแล้วนะคะ ระวังชุดน้องเปื้อนนะลูก เป็นกำลังใจให้ตอนนี้พ่อน้อยปล่อยแล้วนะคะ
เฮ้ย เปื้อนเปื้อนเปื้อน
เปื้อนคนสวยแหละเนาะ มาแล้วค่ะพี่น้อง
โอ้ยหนูหนู
ดูหน้าพี่งามก่อน พี่งามง่วงเหรอลูก
วิ่งเนาะ ง่วงดิ
โอ้ยมาอยู่ป่าไม่ได้นอนเหรอเนาะ
ก็เล่นโคลนนุ่นไม่ใช่เอฟรับกี่รอบแล้วนี่
อืม ดูงามตาค่ะตัวนี้พ่อปล่อยแล้วค่ะดูค่ะ ไปแล้วค่ะไม่สนโลกด้วยนะคะระวังนะคะ ระวังแม่พาลูกวิ่งหนีนะคะคุณพ่อค่ะ <laughs> ไม่ใช่ว่าลูกพาแม่วิ่งนะแม่น่ะจะพาลูกวิ่งหนี <laughs> นี่ค่ะมาเป็นกำลังใจให้น้องๆของเรากันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งติดตามน้องในช่องงามโชคแฟมิลี่กันด้วยนะคะ นี่หางจวงนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยไปหาพ่อแล้ว
ภรรยาพาลูกๆมาหาสามีค่ะ ตอนนี้ โอ้ อืม
เขาเขาเขาจะเอาท้องพ่อออกไหม คนสวย คนสวยมายืนอยู่ใต้ท้องพ่อเลยเป็น ร่ม บังแดดเย็นมาก อืม
ดูค่ะพ่อแม่ลูกเลยนะคะวันนี้
อืม
โอ้ย ลูกคุณพ่อบอกว่าลูกแม่จะจีบพ่อเอ้ยจีบพ่อจะจีบแม่ซะหน่อย พ่อแม่ลูกค่ะตอนนี้ให้เขาคุยกันก่อนนะคะ เพราะว่าพ่อกับพี่ชายแอบหนีเที่ยวค่ะ แม่กับลูกสาวก็เลยตามมาค่ะเพราะว่าคิดถึง กินข้าวอยู่บ้านก็ไม่อร่อยนะคะก็เลยมากินข้าว พร้อมครอบครัวที่ป่าดีกว่าเนาะนะคะ
นี่นี่เขาเขาจะเขาจะพาไปแล้วนั่น เขาจะพาไปเข้าป่าแล้วไปทางนู้นครับ ตรงนี้คนเยอะครับ
ไปแอบบ่ ดูลูกๆเขาเดินตามค่ะดู
ตามพ่อมาลูก
ดูงามตาสิวิ่งหน้าตั้งไปเลย
ติดพ่อมากกว่าแม่เลยดิ
อืมไม่ได้สนแม่ด้วยนั่น
เออดูสิ
ไปแล้ว
เออเออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่วาดแม่วาดอุ้ย
อืม อืม ห่วงลูกเขาห่วงลูกเขา โอ้ยคนสวยวันแต่งชุดสวยมาเที่ยวป่าค่ะ อืม เลิศมากค่ะเลิศมาก
ดู
เขาเขาแต่งชุดสวยไปเที่ยวห้าง
อืม ดู <laughs> พ่อยกขาลูก
ไป ไป ไปเที่ยวทะเล คนนี้
มาเที่ยวอะไรอะเนี่ย
เที่ยวป่า
โอ้
เออ
มาเที่ยวป่าแล้วก็เจอหาดทราย
ดูดูครับดูดูลมเลยครับลมพลิ้วเลยครับเย็นมากบรรยากาศเย็น
ดูน้องงามตาโอ้โห
แดดนี่แดดอ่อนๆนะฮะช่วงเช้านะครับผมช่วงเช้าแดดอ่อนๆ
โอ้พ่อกับแม่เขาจีบกัน ให้โอกาสพ่อกับแม่เขาจีบกันหน่อย
อืม
แบบธรรมชาติ
ปึ๊บ ปึ๊บ เออ เราจะเปลี่ยนบรรยากาศมานอนนี้สักสองคืนไหม <laughs> ปล่อยเลยปล่อยกับตาเลย
Happy อ่ะ นะคะ คุณพ่อจูจีกับคุณแม่นะคะตอนนี้ดูลูกสาวก็แบบว่าเป็นก้างขวางคอค่ะ
โอ้ยฉันฉันคลุมหัวมาแล้วค่ะ
โอ้ แดดร้อนไง
อืมฉันคลุมหัว
แดดร้อนคลุมหน้าเลย
มันเจ้าเจ้าสาวจีนน่ะนะ
แดดร้อนนะคลุมหน้ามาเลยค่ะ
ติดพ่อครับลูกติดพ่อแล้วหนึ่ง
เปิดถ่าย อุ้ย อุ้ย อุ้ย
โอ้ลูกติดพ่อแล้วหนึ่งโอ้ลูกติดพ่อแล้วหนึ่ง
อุ้ย อุ้ย อุ้ยงามตาวิ่งตามพ่อนะคะตอนนี้ ติดพ่อค่ะอุ้ยดูคุณพ่อก็เนาะ
โยกลัว
กลัวลูกอ่าถูก
เจ็บ
เจ็บนะถูกขาตัวเองเจ็บอะไรเงี้ยนะ ถ้าเป็นคนเขาก็คงจะอุ้มเลยนะเนาะ
เออ
ดูค่ะสะกิดจุ๊บแก้มลูกแล้วจุ๊บจุ๊บนี่ เขาจุ๊บจุ๊บลูกสาวเขาแล้วคุณพ่อของเรานะคะ ตกลงมามาคุยกันใช่ไหม
ใช่
เขามาคุยกันนะเขาไม่ได้มากินข้าวนะเนี่ย <laughs> ดูเขาจะพากันไปไหนดูค่ะ สามีจะพาลูกๆและภรรยาไปไหนเนี่ย ฮะคุณพ่อลูกชายก็อ้อนแม่หนักมากพี่งาม ดูค่ะตีหูพึบพึบจะพากันไปไสเนี่ย ฮะ
น้ำตา น้ำตาเล่นโคลนไหม
ไม่เล่น
ดูดูหน้าสิดูหน้าคน
ง่วง
คนไม่ไหวน่ะ
คนง่วงแล้ว
เออคนแบบไม่ไหวแต่ฉัน แต่ฉันจะเออ ฉันอยากอยากเล่นน่ะแต่ฉันก็ง่วงนอนน่ะ
<laughs> อะไรคะลูกโอ้ย ดูคนสวยสิ ลูกสาว ลูกสาวจะไปไหนลูก โอ้เห็นรถเข็นแล้วบาทนี้เอ้า เห็นรถเข็นแล้วบาทนี้ ถอดชุดคนสวยเถอะเดี๋ยวคนสวยจะไปเล่นโคลนบ่
งามเคลียร์หาอะไรลูก หญ้า
อยากกิน
หญ้าเส้นเดียวเลยนะเสียบ เสียบเสยนะพ่อเคลียร์ให้ เอาพ่อเคลียร์ให้นี่ เอาสะบัดด้วยสะบัดด้วย
ดูงามตา <laughs> งามตามุดพี่งามแล้ว พ่อหนูลาให้หนูด้วยหนูจะกิน
รถเข็นหญ้ามีแต่กินหญ้าหอมหอม ใส่ไรหญ้าข่อยอยู่ใส่บ่มีหญ้าพอตอนครับ เตรียมตัวจะไปตัดหญ้าต่อนะครับนี่ช่วงเช้าเช้าวันนี้แต่เช้าเลยรู้แดดกำลังดีครับผมแดดอ่อนๆนะครับ บรรยากาศดีมากครับ ได้ออกมาตากแดดอ่อนๆครับผม ท่ามกลาง ธรรมชาติที่สดชื่นครับ ทุ่งกว้างๆนะครับผม สัมปทานฟรี คือสิ คือสิมีความสุขแห้งเนาะเจ้าเนาะ
อ่า ใครจะมีความสุขซ้ำข่อยเนาะ
เออ เออ เยอะ
เดินตามพี่งามไปละ
อืม
พี่งามเลี้ยงน้องเก่งจังเลยลูกอ่ะ
อืม พูดพูด
โอ้ยพี่งามคนเก่งพี่งามรู้เลี้ยงน้องแล้ว เป็นผู้ชายก็เลี้ยงน้องเป็นตัวเนาะนี่แหม
เทนพ่อเนาะ
อืม
พ่อพ่อเลี้ยงอาละมาอาละก็เลี้ยงน้องได้เหมือนกัน
ไปแล้วค่ะ หน้าตั้งไปหาพ่อแล้วพ่อไปนู่น อ่ะพี่งามก็ไปเหมือนกัน
เอา
ว้าย
เอาเนี่ย
โอ้ งามตาวิ่งตามพ่อ แม่วาดก็ห่วงลูกหนักมาก โอ้ยเนาะ กลัวลูกสาวรักพ่อมากกว่าเหรอ อาวาด ย่านลูกสาวไปมักอีพ่อ
อันนี้กอดลูกไว้เนาะ
กลัวดิ
คนหนึ่งกอดลูกเนาะ จุกโบอีกจุกโบ มันเสใส่โบมาได้ใส่วะ โอ้ โอ้ยหลาคืองามแท้ลูกคืองามแท้คนนี้วะ คนนี้คืองามแท้วะ คนนี้คืองามแท้วะ
เป็นบรรยากาศรอบข้างนะคะ
ไปแล้วพี่งามพาน้องไปเรื่อยๆ
พี่งามชวนน้องไปเที่ยวไหนบู้นั่น
ไปเก็บเห็ดแล้วครับ
งามตาก็หน้าตั้งดีจังเลย แม่บ้านก็ห่วงลูกนะเดินเดินแบบว่าไม่ให้คลาดสายตาเลยอะ ดูค่ะ ไอ้งามตามันมุด งามตาก็ติดทุกคนอ่ะ
เขาเข้ากับสังคมได้ดีอ่ะเข้าได้กับทุกคนเลย
อืม
แม่แม่ ทรายมันเย็นมากเลยแม่หนูหนู นอนตรงนี้ได้ไหมแม่เย็นมากเลย เขาจับทรายแล้วนะ จะนอนแล้วนี่ พ่อพ่อขุดทรายให้อาตานี่ทรายทรายทราย นี่พ่อขุดทรายให้แล้วลูก อาตามานี่อาตานี่นี่พ่อขุดทรายให้แล้ว มานี่พ่อขุดทรายให้แล้วลูก
ขุดทรายให้เล่นขุดทรายให้เล่น เป็นอาหารเช้าของเด็กๆเรานะคะมาเที่ยวข้างนอกเนาะ
พ่อขุดทรายให้ พ่อขุดทรายให้ ไม่มา
ไม่มา
จับตูดคน
ตอนนี้ขอติดขอติดพ่อกับแม่ก่อนกับพี่ก่อน
จับตูดคนก่อน
ไม่ติดพ่อน้อยนะ มาเที่ยวป่าอย่างนี้หนูขอติดพ่อแม่พี่หนูดีกว่าไม่ติดพ่อน้อยหรอก
โอ้ยดมใหญ่เลย ดมลูก อันนี้ ก้างครับ
กินนมกินนม
เติมพลังก่อน
ดูไม่ว่าก็ฉี่เนาะ วาดให้ลูกกินนมก่อนไหมวาด
ดีใจ เหนียวแตกห้องตบมือตุบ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 เสียใจฉี่แตกร้องตบมือตุบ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  ตื่นเต้นเหนียวแตก ร้องตบมือตุบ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 นี่ไงช้าง ดีใจเสียใจ ตื่นเต้นกลัว
งามตาบอกว่าแม่หยุดก่อนหนูจะกินนม
แต่ถ้าเขาเห็นแล้วเขาเห็นอะไรแล้วเขาระแวงคือคือนี่เขากลัวครับเขาระแวงครับระแวงถ้าเขาหันอย่างนี้เขาระแวง แต่ถ้าเขาเยี่ยวหยอดอย่างเงี้ยแล้วก็เขาทั้งดีใจทั้งตื่นเต้น ทุกอย่าง
ดูสามีเขาเขาจุบภรรยาเพื่อนเลย วิลมลมแรงอ่ะ
เอาแล้วเดี๋ยวปล่อยให้เขาอยู่ตรงนี้สักครู่นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะกลับบ้าน พากันกลับบ้านไปกินอาหาร เอ่อเดี๋ยวมันจะเที่ยงแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวใกล้จะเที่ยงแล้วครับ ตอนนี้ก็เราออกมาตั้งแต่เช้าครับออกมาแต่เช้าแล้วก็ นี่จะเข้าบ้านแล้วครับใกล้เที่ยงแล้ว งานตาก็น่าจะถึงเวลานอนนะครับ ถึงเวลานอนเขาแล้วแหละ
มีแกนี่นักมุกนี่นะ
ดูรึม นี่ครับทำอย่างนี้ครับทำอย่างนี้ครับผม ทำอย่างนี้ครับผม อ่าเราจะช่วยให้เขาได้กินง่ายขึ้น เอา นี่ครับ ครับผม ครับ
โอ้ดูงามตาตีหูผึบๆสิ กินนม
กินดู เอาแล้วบาดนี้ เอาแล้ว เอาแล้วครับผมกระซิบกระซาบกันแล้วครับพ่อกับแม่ครับผม เขากระซิบกันแล้วนะนั่นน่ะ เอาแล้ววันนี้ กระซิบกันแล้วเด้อนี่
ไปโอกันอยู่ในป่า <laughs> ดูค่ะ โดยมีน้องงามตานะเป็นก้างขวางโคนะคะ กับพี่งามโอ้พี่งามยืนบังน้องหมดเลยลูก
ตัวใหญ่เนาะ
อืมบังพ่อบังแม่หมดเลยดูสิ
อ้วน อืมอ้วนมาก
ดูค่ะดูพี่งามจัวจะเท่าแม่แล้ว
อ้วนใหญ่
โอ้พี่งามตัวใหญ่มาก
แม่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  เอฟ ซี เลี้ยงดีเด้ ขอบคุณนะครับ ที่เมตตาครอบครัวครับผมขอบคุณหลายๆครับผมที่เอ็นดูพ่อโอเล่แม่วาสนาพี่งามโชคน้องงามตาครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับถ้าชอบคลิปนี้ถ้าชอบคลิปคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมกด subscribe พวกเราแล้วก็กดกระดิ่งติดตามครับผมแล้วเจอกันที่ YouTube ครับผมสวัสดีครับ